สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์คลื่นข้อมูลข่าวสาร บริการท้องถิ่น เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนอย่างเท่าเทียม
ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ www.trangradio.net จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการคนครองธรรมค่ะ
Manis wajahmu kulihat di sana, apa rahasia yang tersirat, tak bisa.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคนครองธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ในระบบ FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังทั่วโลกได้ทาง radiotrang.prd.go.th รายการคนครองธรรมนะเราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่ม โดยมีผมสุอินทร์สุบเด่นรับหน้าที่มานั่งพูดคุยมาร่วมสร้างบรรยากาศมาร่วมนะสร้างสาระไปด้วยกันกับ ท่านผู้ฟังกัน เป็นประจำนะครับก็ขอทักทายนะท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังทั้งทางสัญญาณ 91.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็สัญญาณ ในสื่อออนไลน์นะครับที่กำลังรับฟังกันอยู่ทั่วทุกพื้นที่นะครับแล้วโดยเฉพาะพิเศษนะทักทายไปยังพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่อยู่ใน เรียกว่าโครงข่ายเดียวกันนะครับนั่นเองนะครับเราก็มีการ เชื่อมโยงทักทายกันแบบนี้เป็นประจำกันอยู่แล้วนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กัน ในช่วงหนึ่งนะครับเรียกว่า ตั้งใจที่จะนำมาพูดคุยนะครับมาทบทวนมาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องท่านผู้ฟังในวันนี้ก็คือ ในช่วงนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่ขออนุญาตนะโดยความเคารพพี่น้อง มุสลิมเนี่ยหลายท่านนั้นก็กำลังเดินทางไป ประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ ที่ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเมื่อพูดถึงการประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ โดยทั่วไปนะครับในการ สื่อสารหรืออาจจะในภาษาของสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็มักจะได้ยินกันว่าไปแสวงบุญอันนี้ก็แล้วแต่นะครับที่เรานำมาใช้แล้วก็สร้างความเข้าใจร่วมกันได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพนะสำหรับฮัจญ์นะครับ จริงๆแล้วคำว่าฮัจญ์เนี่ยมันจะมีคู่ กันอีกคำหนึ่งนะก็คืออุมเราะห์เรียกว่า ฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับฮัจญ์คืออะไรอุมเราะห์คืออะไรนะครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ นะครับก็จะได้ค่อยๆนะพูดคุยไปกับพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นนะครับจะให้ความสำคัญไปในเรื่องของฮัจญ์มากกว่า นะครับ แล้วก็ ในขณะนี้นะครับพี่น้องที่ได้เดินทางไปนะจำนวนหลายล้านคนนะที่อยู่ที่นครมักกะฮ์มะดีนะห์เนี่ยนะฮะที่กำลังทำ ภารกิจนะครับต่างๆกันอยู่นะครับต่างก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำให้ การประกอบพิธีฮัจญ์นั้นนะได้มีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูความหมายของคำว่าฮัจญ์นะแน่นอนทีเดียวคำว่าฮัจญ์เนี่ยถ้าดูกันตามเขาเรียกว่าตามนัยยะแห่งภาษานะครับหรือว่าลูกอเนี่ย ก็คือหมายถึงการมุ่งสู่นะครับ แล้วก็ตามศัพท์เทคนิคนะครับอิสติลาห์นะ ก็หมายถึงการมุ่งสู่บัยตุลลอฮ์อัลฮารอมนะครับด้วยการปฏิบัติอิบาดะห์เฉพาะในช่วง เวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้นะฮะอันนี้ก็คือในแง่ของความหมายนะครับก็มาทบทวนกันนะพี่น้อง ทีนี้ในเรื่องของบทบัญญัติของฮัจญ์เนี่ยนะครับบทบัญญัติของฮัจญ์เนี่ยก็เป็นบทบัญญัติที่ อยู่ในหลักการนะ5ประการนะหรือว่ารุกลอิสลามนั่นเอง นะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ แต่ว่าในบทบัญญัติ เรื่องของการทำพิธีฮัจญ์เนี่ยถ้าเราดู จากความหมายในโองการพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับซึ่งพระผู้เป็นเจ้าได้ กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์เอาไว้นะครับโดย นะย้อนไปในสมัยของท่านศาสดาอิบรอฮีมนะครับ แต่ว่าในท้ายของโองการหนึ่งเนี่ยนะครับพระผู้เป็นเจ้าได้ กล่าวเอาไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะลิลลาฮิอะลันนาซิฮิจญุลบัยติมันอิสตะฏออะ อิลัยฮิซะบีลานะครับซึ่งก็มีความหมายว่า พระผู้เป็นเจ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบัญญัติให้มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยทำฮัจญ์ด้วยการไปเยี่ยมบัยตุลลอฮ์ นะครับก็คือทำ อิบาดะห์หรือว่าการประกอบศาสนกิจเฉพาะเนี่ยนะครับณนครมักกะฮ์ ท้ายจริงๆเนี่ยก็คือมานิสตาตออะลัยฮิสบีลานะครับสำหรับผู้ที่มีความสามารถไปถึง ขออนุญาตลงรายละเอียดนะครับคำว่าสำหรับผู้มีความสามารถไปถึงนิดหนึ่งนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็แน่นอนทีเดียวนะความสามารถเนี่ยนะครับมันประกอบด้วยหลายอย่างนะครับ หลายท่านอาจจะนึกถึงว่าอ๋อความสามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับน่าจะหมายถึงเงินทองไหมปัจจัยนะครับเพราะว่าการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับใช้เวลา เดือนกว่าเนี่ยนะครับก็ใช้ เงินไปเยอะพอสมควร ถ้าท่านพูดถึงว่า อันนี้อาจจะพระผู้เป็นเจ้าหมายถึงในเรื่องของ เงินทองได้ไหมก็ตอบว่าได้นะครับถูกต้องนะครับแล้วอย่างอื่นได้ไหมคำว่ามานิสตออะลัยฮิสซาบิลาก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับเช่นสภาพร่างกายใช่ไหมครับ อาจจะเป็นผู้ที่มี ทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ว่าร่างกายเนี่ยไม่เอื้ออำนวยสำหรับการเดินทางไกลนะครับที่จะไปอยู่หลายๆวัน ในสภาพอย่างนั้นได้ อันนี้ก็ถามว่าถ้าหมายถึงตรงนี้เนี่ยไปด้วยเนี่ย ถูกต้องไหมก็ถูกต้องหรือว่าเรื่องอื่นๆหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะไปต่อเนี่ยนะครับขออนุญาตที่จะได้พูดถึงว่าการไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับใน หลักคำสอนของศาสนาเนี่ย ที่เป็นภาคบังคับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะก็คือครั้งหนึ่งในชีวิต นะครั้งหนึ่งในชีวิตนะพี่น้องหลายท่านอาจจะถามว่าแล้ว คนที่ไม่ได้ไปล่ะ การตอบแทนของพระผู้เป็นเจ้านะกับเขาเป็นอย่างไรแน่นอนทีเดียวนะก็ย้อนกลับไป ท้ายของโองการที่ผมได้นำมาเมื่อกี้นะครับว่ามานิสตออะลัยฮิสซาบีลา ก็คือให้สำหรับผู้ที่มีความสามารถที่จะไปได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูนะครับประเมินในพื้นที่สมมติในชุมชนนะในชุมชนเนี่ยนะ ในชุมชนหนึ่งๆเนี่ยอันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะผมอาจจะประมาณตัวเลขไม่ถูกก็ได้นะครับผมว่าก็ ในชุมชนหนึ่งๆนะครับสภาพในปัจจุบันเนี่ยนะ ระหว่างผู้ที่สามารถที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้กับผู้ที่ ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับผมคิดว่า ผู้ที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเนี่ยจะมีปริมาณจำนวนเนี่ยอาจจะมากกว่าคนที่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์โดยซ้ำไปนะครับ อันนี้ก็ บอกเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับซึ่งต่างกับบทบัญญัติอื่นๆใช่ไหมฮะ อย่างบทบัญญัติในเรื่องของ หลักการ5ประการเนี่ยนะครับอย่างอื่นเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติได้ครบอย่างนั้นแต่ว่าฮัจญ์เนี่ยนะครับ นี่เราขึ้นอยู่กับความสามารถที่เราจะไปได้หรือไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคำว่ามานิสตออะลัยฮิสซะบีลาเนี่ย นะเราปล่อยให้ มันพร้อมไปเองหรืออะไรไปเองโดยที่เราไม่ได้มา เขาเรียกว่าไม่ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะ เราไม่คิดที่จะมุ่งมั่นตั้งใจแต่ว่าเราปล่อยไปว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาแล้วนะมันก็จะไปเองได้ของมันแหละนะดังนั้นก็จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกต้องเท่าที่ควรคำว่าแล้วถูกต้องเท่าที่ควรเนี่ยต้องทำอย่างไร หนึ่งนี่ก็คือต้องมี การวางแผนใช่ไหมการกำหนดขึ้นมาก่อนว่า นี่นะ เราจะ ตั้งมั่นที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับเมื่อมีการวางแผนเมื่อมีการ กำหนดอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย จัดเตรียมอะไรต่างๆไป ตามแผนที่เราได้ วางไว้ใช่ไหมครับนะเช่นในเรื่องของปัจจัยต่างๆเช่นในเรื่องของร่างกายนี่ใช่ไหม นะเราก่อนไปเนี่ยเรามีการเตรียมร่างกายอย่างไร นะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีการกำหนดนะอย่างที่นำเรียนนะครับเรื่องเหล่านี้มันก็ยังไม่เกิดเรื่องเหล่านี้มันก็ยังไม่มานะเสร็จแล้วเราก็โยนไปว่า นะก็ยังไม่ถึงนะพร้อมที่เราจะไปได้นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกต้องมากนักนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ อันนั้นสำหรับการ นะพูดถึง การประกอบพิธีฮัจญ์ นะครับ ก็ในเรื่องของ การประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับมันก็จะมี องค์ประกอบต่างๆนะครับ ก็เรียกว่ารุกลในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งผมอาจจะไม่ลงในส่วนตรงนั้นนะฮะแต่ว่าจะพูดในแง่ของ เป็นพหุวัฒนธรรมที่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับสามารถที่จะเข้าใจได้ นะจะเน้นไปตรงนี้ นะครับเป็นสำคัญมากกว่า ถามว่าทำไมเพราะว่าการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับ ดูผิวเผินทั่วๆไปเนี่ยก็คือการไปประกอบศาสนกิจซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่าในการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับมันแอบแฝงด้วยนัยยะหลายประการด้วยกัน นะฮะ หลายประการโดยเฉพาะการเป็นการรวมเชื่อมโยง นะครับทำความรู้จัก แลกเปลี่ยนนะครับพี่น้อง ที่มาจากทุกสารทิศทั่วโลกนะครับต่างผิวพรรณต่างภาษาต่าง อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้านะครับว่า นี่นะจากบทบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทำให้มนุษย์เนี่ย ได้เดินทางมาจากทั่วโลก นะครับทำให้เราเนี่ยได้มีการ ศึกษา และเข้าใจ ในบทบัญญัติต่างๆนะครับ ทำให้เรานั้นสามารถที่จะ นำบทบัญญัตินั้นได้มายืนหยัดอยู่ได้ นะครับว่าโอ้นี่ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดของมนุษย์นะ แต่มันเป็นสิ่งที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าโดยแท้จริง นะดูจากอะไรดูสิครับว่า นะครับจาก ดำรัสของท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านได้บอกเอาไว้ ทุกอย่างที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ มนุษย์นะครับนำไปปฏิบัติมันไม่ได้มีอยู่แต่เฉพาะส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับของโลกใบนี้แต่ว่ามันก็อยู่ นะโดย ทั่วๆไปนะครับกระจายกัน ทั่วทุกพื้นที่นะครับทุกประเทศของโลกนี้ นี่ก็คือการ ทำให้เราเนี่ยรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าความมหัศจรรย์ตรงนี้แล้วก็ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัดในบทบัญญัติอื่นๆได้นะครับซึ่งมันก็มีหลายบทบัญญัติใช่ไหมครับ วิธีการดำเนินชีวิตของเรานะในชีวิตของเราเนี่ยที่เราจะมีศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับ นะเรามีศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าอย่างไรนะครับดังนั้นเมื่อเราได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับเราได้ศึกษาสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะมาเป็น นะปัจจัยที่จะหนุนเสริมในการศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าและเมื่อเรามีศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย แน่นอนทีเดียวครับ นะอะไรต่างๆที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะ ยับยั้งหยุดยั้งมันได้นะสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยนะครับผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันว่าอะไรบ้าง ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นะเข้าใจมนุษย์ที่ปกติโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าใจว่า อะไรดีคือ อะไร อะไรไม่ดีคืออะไรเนี่ยนะผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเข้าใจดังนั้นนะครับเมื่อเราได้เข้าใจเราได้ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ยับยั้งนะครับจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะ เราก็พร้อมที่จะประกอบสิ่งที่เป็น ความดีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นผมหยิบยกเรื่องนี้มาเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องท่านผู้ฟังได้เชื่อมโยงนะครับว่า ในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยเราไม่ได้ดูแต่เฉพาะ ผิวเผินว่าอ๋อการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยครับก็คือการไปแสวงบุญแบบธรรมดาธรรมดานั่นเองจริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับและเมื่อกี้ผมได้เรียนค้างเอาไว้นะครับ ในการที่เราได้ไปเนี่ยนะครับนอกเหนือจากที่เราจะได้ทำความรู้จักที่เราจะได้ศึกษา นะครับ เพื่อนมนุษย์ที่มาร่วมปฏิบัติด้วยกันจากทั่วโลกแล้วเนี่ยนะครับ อย่างอื่นเนี่ยยังมีอีกหลายๆประการนะที่ทำให้เกิดผลประโยชน์นะครับจากการประกอบพิธีฮัจญ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การฝึกให้เราเนี่ยปฏิบัติตามระเบียบใช่ไหมครับเพราะการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะ40 กว่าวันที่ต้องไปอยู่เนี่ยนะฮะ มันก็จะต้องมีการ ปฏิบัติตามระเบียบต่างๆเยอะแยะมากมายนะซึ่งผมก็จะไม่ลงไป ในรายละเอียดนะฮะ แล้วก็ฝึกให้เราเนี่ยมีความอดทนนะอันนี้มีความสบาย นะซึ่งถือเป็นการฝึกขั้น สูงกันเลยทีเดียวถามว่าทำไมเพราะว่า ในการไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับนะ คนที่ได้ไปอยู่ร่วมกันนะที่ บริเวณนั้นนะมีหลายๆล้านคน นะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับในการใช้ชีวิตร่วมกันหลายๆคนเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีสิ่งที่เราจะต้อง นำมาก่อนเลยเนี่ยนะครับต้องนำมาก่อนเลยนำหน้าไปก่อนเลยเนี่ยนะนั่นก็คือในเรื่องของความอดทนนะครับในเรื่องต่างๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่ ใช่ไหมครับการเข้าถึงอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยมันก็ต้องใช้ความอดทนทั้งหมด นะฮะ ดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังครับฮัจญ์เนี่ยมันจึงไม่ได้เป็นฮัจญ์แบบธรรมดาธรรมดาที่เราจะไปแสวงบุญกันแต่อย่างเดียวนะอย่างที่เข้าใจกัน เอาเลยนะครับทีนี้ใน ส่วนในเรื่องของเงื่อนไขและก็ความประเสริฐของฮัจญ์เนี่ยนะครับเงื่อนไขความประเสริฐของฮัจญ์เนี่ย โดยหลักการเนี่ยก็ได้นะเป็นที่เข้าใจกันว่าเงื่อนไขที่จะทำให้ฮัจญ์นะถูกต้องมี เพียงประการเดียวนั่นก็คือการที่เราเป็น มุสลิมนะครับสำหรับในส่วนของ การประกอบพิธีฮัจญ์นะครับที่เกิดความสมบูรณ์นะ แล้วก็เงื่อนไขที่จะทำให้มุสลิมได้บรรลุถึงการทำฮัจญ์เนี่ย คือ การเป็นมุสลิมที่มีสติสัมปชัญญะใช่ไหมครับบรรลุศาสนาภาวะ นะฮะแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นไทยนะ เป็นอิสระนั่นเองนะครับ แล้วก็ เงื่อนไข นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับวาญิบต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับ มันก็จะมี อยู่นะฮะสติสัมปชัญญะนะฮะบรรลุศาสนาภาวะเป็นไทยแล้วก็มีความสามารถนะในที่หากผู้ใดบกพร่องประการหนึ่งประการใด นะครับจาก5ประการเหล่านี้นะครับเขาก็ไม่วาญิบ หรือไม่จำเป็นนะที่จะต้องประกอบพิธีฮัจญ์นะครับโดย ในเรื่องนี้นะก็ไม่ได้มีอุลามะอิคติลาฟหรือว่าไม่ได้มีความคิดเห็นต่างกันหรือว่ามีความขัดแย้งกันแต่ว่าก็มีความเห็นสอดคล้องกันกับในเรื่องของ การที่จะทำอย่างไรให้ฮัจญ์ของเราเนี่ยนะครับได้เป็นฮัจญ์ที่ มีความประเสริฐนะครับ ทีนี้ การที่มีความสามารถเนี่ยเป็นเงื่อนไขหลักเนี่ยที่จะทำให้ฮัจญ์เนี่ยวาญิบ นะ ความหมายของความสามารถเนี่ยนะก็ได้รับการอธิบายโดยหะดีษของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ก็คือสบีนะฮะความสามารถที่จะเดินทางไปถึงบัยตุลลอฮ์หมายถึงว่ามีการนะเสบียงนะมีพาหนะด้วยอะไรเหล่านี้นะครับนั่นก็คือคำว่ามานิสตะตออะลัยฮิซะบีลานะครับ ทีนี้นะครับความสามารถเนี่ยก็จะมีอยู่นะด้วยกัน นะสองประเภทนะครับความสามารถที่จะทำฮัจญ์ได้ ด้วยตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็ความสามารถที่จะทำฮัจญ์ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นโดยการช่วยเหลือของผู้อื่นอันนี้ก็จะเป็นการ ลงใน รายละเอียด หน่อยหนึ่งนะครับซึ่งขออนุญาตที่ต่อเนื่องเลยนะครับว่า ประเภทที่1เนี่ยก็คือความสามารถที่จะทำฮัจญ์ได้ด้วยตนเองเนี่ยโดยมีเงื่อนไขอยู่ดังนี้นะครับคือมีพาหนะที่สามารถนำสู่เมืองมักกะฮ์นะครับถ้าระยะทางจาก ที่พำนัก นะฮะและมักกะฮ์เนี่ย นะ มีประมาณนะ86กิโลหรือมากกว่านั้นนะครับอันนี้ก็คือคนที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนะครับ แต่ทีนี้ ความสามารถที่จะ นั่งยานพาหนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็ นะ นั่งเครื่องบินไปใช่ไหมครับแต่ก็นั่นแหละนะก็คือเราต้องมีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อต่อไปนะครับความสามารถเนี่ยนะครับก็คือจะต้องมีสุขภาพดีนะทนต่อความยากลำบากของการเดินทางนะ แล้วก็มีเสบียงที่เพียงพอสำหรับใช้สอยระหว่างทางนะในการเดินทางไปและกลับ อันนี้ก็คือปัจจัยนะครับเงินทองนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ รวมถึงความจำเป็นขณะที่ปฏิบัติศาสนกิจนะซึ่งเป็นส่วนที่ นะเหลือจากค่าเลี้ยงดูสำหรับผู้ที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบในครอบครัวนะและที่เหลือจากภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็น หนี้ที่ต้องจ่ายทันทีหรือนะถูกยืดเวลาออกไปก็ตามนะครับอะไรต้องดูถ้าสมมติดูตรงนี้เนี่ยก็คือมีเสบียงเพียงพอนะ ก็คือเวลาเราไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย ถ้าสมมติเราไปแล้วเนี่ยนะได้สร้างความเดือดร้อนให้กับสมาชิก นะครับในครอบครัวหรือเรายังมีเจ้าหนี้อยู่นะครับเจ้าหนี้ที่เราจะต้องใช้หนี้เนี่ยนะฮะ อันนั้นเนี่ยนะครับ การประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย ถือว่าเป็นทางเลือก นะถัดไปแต่ว่าทางเลือกแรกนั้นก็คือเราจะต้อง ใช้หนี้นะครับให้กับเจ้าหนี้นะที่เราได้เป็นหนี้อยู่ก่อนนะครับเพราะว่าการชดใช้หนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องฮักกุลอาดัมหรือว่าฮักกุลนาสนะครับมันเป็นเรื่องสิทธิระหว่างเรากับมนุษย์นะครับถ้าสมมตินะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับหนี้ นะภาระตรงนั้นนะครับอามานะตรงนั้นรอยะตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับดังนั้นเราจะต้องเป็น ผู้ที่ใช้หนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ข้อต่อไปเนี่ยมีความปลอดภัยในการเดินทางนะครับไม่ว่าในด้านชีวิตทรัพย์สินแล้วก็เกียรติยศของเขา นะอันนี้ก็เข้าใจง่ายๆนะครับ นะมีความปลอดภัยในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นชีวิตทรัพย์สินนะฮะ ต่อไปสภาพเวลาที่เอื้ออำนวยสำหรับเดินทางนะ และไปถึงนะเมืองมักกะฮ์นะประเภทที่2นะครับประเภทที่2ของ ความสามารถที่จะเป็นการ ทำฮัจญ์นะครับจากการช่วยเหลือของผู้อื่นนะเนื่องจากว่า นะไม่มีความสามารถที่จะประกอบ ฮัจญ์ได้ด้วยตนเอง นะครับอันเนื่องจากอะไรบ้างเช่น นะครับเขาได้เสียชีวิตลงพร้อมกับทิ้งมรดกไว้อย่างเพียงพอและก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตเนี่ยเขามีความสามารถที่จะเดินทางไปฮัจญ์โดย นะแต่โอกาสนี้อาจจะยังไม่ เอื้อใช่ไหมครับในกรณีนี้เนี่ยจำเป็นต้องหาคนที่อาสาช่วยทำฮัจญ์ให้กับเขา นะข้อต่อไป หรือว่าต่อเนื่องกันนะว่าเขายัง มีชีวิตอยู่แต่อยู่ในสภาพอย่างไรล่ะ ชรามาก หรือมีโรคที่ไม่คาดหวังว่าจะหายขาดจากการวินิจฉัยของแพทย์นะที่ยุติธรรมจำนวนสองคนและเชื่อถือได้ บุคคลประเภทนี้เนี่ยนะครับ หมายถึงผู้ อ่อนแอนะครับการที่ คนอื่นช่วยทำฮัจญ์แทนให้บุคคลเหล่านี้โดย ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวก่อนถือว่า ฮัจญ์นั้นเนี่ยใช้ไม่ได้ และเขา จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นให้ทำฮัจญ์นะที่เป็นวาญิบหรือที่จำเป็นแทนเขาเนี่ยนะครับหากว่าเขามีทุนทรัพย์เป็นของตัวเองหรือมีความ สะดวกใดๆหรือได้รับการช่วยเหลือ นะด้านทุนทรัพย์จากผู้อื่นแล้วตามสถานที่ถูกต้องเนี่ยนะครับว่าถือว่าอนุญาตให้ผู้อื่นเนี่ยช่วยทำฮัจญ์ในกรณีนะที่เป็นฮัจญ์สุนัต ได้ นะ พี่น้องนะท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในเรื่องของการประกอบ พิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมีอีกหลายประการด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ฮัจญ์ของเด็ก นะมุสลิมที่มุมัยยิดนะ ว่าจะต้องทำอย่างไรนักวิชาการเนี่ยมีความเห็นนะสอดคล้องกันขนาดไหนอย่างไรนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีรายละเอียดในเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเชิงวิชาการ เยอะเนี่ยนะครับผมก็ขออนุญาตที่จะ ไม่พูดถึงในรายละเอียดนะครับในส่วนนี้แต่จะพูดถึงนะความสำคัญของการประกอบพิธีฮัจญ์นะในช่วงท้ายนี้ อีกสัก นิดหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับว่าสรุปก็คือว่า ฮัจญ์เนี่ยเป็น หลักการอย่างหนึ่งใน5ประการนะของศาสนาที่พระผู้เป็นเจ้าได้ ทรงบัญญัติเอาไว้แต่ก็เรียนย้ำกับพี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าการไปประกอบพิธีฮัจญ์นะหรือว่าการปฏิบัติศาสนกิจอย่างอื่นๆเนี่ยนะเป็นไปอย่างมีเหตุแล้วก็มีผล นะฮะ บทบัญญัติที่มีเงื่อนไขมีข้อยกเว้นนะอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าที่ผมจะพูดถึงนั้นก็คือ มานิสตาโตอะลัยฮิซาบีลาให้สำหรับผู้ที่สามารถเดินทางไปได้นะอย่างที่ได้นำเรียนกับพี่น้องท่านผู้ฟังในตอนต้น แล้วก็อีกนั่นแหละว่าในการประกอบพิธีฮัจญ์นะครับมันมีสิ่งที่เป็น แอบแฝงเอาไว้ นะครับในการที่จะทำให้มนุษย์นั้นได้มีโอกาสได้ มาพบกัน นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่ง นะทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เข้าใจถึงหลัก การถึงบทบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าโดยแท้จริงนะครับเมื่อเราทุกคน นะเข้าใจแล้วก็ยอมรับว่านี่ก็คือบทบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้านะครับว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราทำกันอยู่เพียงไม่กี่คนนะแต่โน่นนะดูสิ พี่น้องเข้ามาจากทั่วโลกนะครับมาปฏิบัติในสิ่งที่เหมือนกันมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังความยิ่งใหญ่ นะครับแห่งพระผู้เป็นเจ้า และแน่นอนทีเดียวนะครับ มันก็จะทำให้เรานั้น สามารถที่จะ รักษาหลักการอื่นๆนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าซึ่ง จะยังผลประโยชน์ให้กับ เรามนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยนะครับได้ใช้ชีวิตร่วมกันในโลกนี้เนี่ยนะครับอย่างสันติสุขและก็ สันติภาพนั่นเองอันนี้ก็คือ เป้าหมายในเชิงสิ่งที่ได้แอบแฝงเอาไว้นะครับ เราอาจจะไม่เห็นนะครับในสิ่งที่เป็นซอเฮดในสิ่งที่ในทางตรงนะครับแต่สิ่งที่แอบแฝงเอาไว้นะมีฮิกมะห์มีรุฮซียานะในฮัจญ์เนี่ยเยอะแยะมากมายนั่นเอง เอาละครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับรายการคนครองธรรม ในวันนี้นะครับก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องท่านผู้ฟังนะที่ได้ติดตาม กันมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับสำหรับรายการคนครองธรรมนะขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการสวท.ตรังนะครับท่านผอ.ฮับซอนาแวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ประจำสถานีนะฮะที่คอยอำนวยดูแลในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับทำให้เสียงของผมนะครับสามารถที่จะส่งมายังพี่น้องท่านผู้ฟังนะที่กำลังรับฟังกันอยู่ตอนนี้นะครับก็ อินชาอัลลอฮ์นะครับเราลากันไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Dulu kau pernah bermimpi temuinya di tanah suci. Kini kau kan pergi tunaikan panggilan ilahi. Datang dan katakan padanya di sana, di sana. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Dulu kau pernah bermimpi temuinya di tanah.